สวัสดีนะครับ วันนี้ดีเจเอบางกะปิกลับมาอีกครั้งครับ ขอบคุณที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ช่วงนี้เจอกันที่ไหน ขอความกรุณาอย่ามาทักนะครับ ให้เดินมาบอกรักเลยดีกว่า เอาเกิดอะไรขึ้น
ดีเจวิว
อันนี้
เชียบไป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 
นี่ใครครับ
พ่อดีเจวิว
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 พ่อดีเจวิวเหรอ
เชียบ
ไหนวันนี้โชว์ฝีมือหน่อยได้ไหม
พ่อดีเจวิว
ครับ
ชื่อ
วิวบัต คล้ายๆกับวิบัติ
วิบัติ
ใช่ เล่นเลยเฉียบ ถึงไม่ใช่สายเปย์แต่พร้อมเพย์พี่ก็ทำเป็น อากาศข้างนอกมันอบอ้าวมาอยู่ในใจพี่หรือเปล่ามันอบอุ่น
ไปไปไป ถ้าอยากหนาวให้ไปญี่ปุ่น ถ้าอยากได้กอดอุ่นๆให้มาหาที่พี่
ตอนแรกก็คิดว่าแพ้ฝุ่น ที่ไหนได้แพ้คุณนี่เองอาเฉียบนี้